สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับ วันนี้พบกันเป็น EP พิเศษนะครับเนาะวันนี้ผมได้นำพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางนะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 28 รายการนะครับใน EP นี้นะครับผมหากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับ 174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงนะครับ เบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ รายการแรกนะครับผมจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับจะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับ ใน EP นี้นะครับผมขอเปิดในราคาเดียวเลยนะครับผมราคาเดียวเลยนะครับองค์ละ 550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดราคานี้ราคาเดียวเลยนะครับผมองค์ละ 550 บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจนะผมอยากดูภาพเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับผม 174 OIPTQ นะครับชื่อจะเป็นชื่อลายวัตถุมงคล4ทิศเลยนะครับเนาะต่อมานะผมเป็นรายการที่2นะครับรายการที่2นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับนี่นะครับผมสวยเดิมทุกรายการเลยนะครับผมพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการที่2นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานะครับผมนี่นะครับ ลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับเนาะจะส่งทุกวันเลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนี่นะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่3นะครับรายการที่3นี่เป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะในรายการที่3นะครับพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ใน EP นี้ผมเปิดอยู่แค่ราคาเดียวเลยนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะนี่นะครับ เป็น EP พิเศษนะครับผมนี่นะครับพี่ๆสวยมากเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับผมรายการที่3นะครับผมพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับ เนื้อสวยเก่าเดิมมากเลยนะครับ องค์ละ550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะนี่นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่4นะครับรายการที่4นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมนี่นะครับเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมนี่นะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับหากดูในวิดีโอนี้แล้ว แสงสะท้อนหรือว่าอะไรนะครับผมสามารถทักมาดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมใน LINE แอดนะครับ 174 OIPTQ นะครับชื่อจะเป็นชื่อลายวัตถุมงคล4ทิศเลยนะครับเนาะเบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์ 0903251096 นะครับเบอร์นี้ก็จะเป็นสายตรงนะครับผมโทรหาผมได้เลยนะครับนี่นะครับลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะ หากอยากชมภาพองค์จริงๆแบบชัดๆนะครับสามารถทักมาใน LINE ได้เลยนะครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมก็จะถ่ายแบบ 4K ให้เลยนะครับผมนี่นะครับพี่ๆสามารถเลือกปรับระดับความชัดกันได้เลยนะครับเนาะผมจะพยายามลงกล้องให้ดูทุกมุมเลยนะครับแบบชัดๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับอันนี้เป็นรายการที่4นะครับ เหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่ 5 จะเป็นพระปิดตานะครับ ผมจะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระปิดตาของหลวงพ่ออะไรนะครับ ผมหากพี่ๆท่านได้ทราบนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเนาะผมจะขอบพระคุณพี่ๆที่กรุณาให้ข้อมูลกับกระผมคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับนี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะเจ้าของเดิมของบ้านนี้นะครับ ผมแกเก็บพระไว้อย่างดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ละรายการนะครับผมเปิดในราคานี้ราคาเดียวนะครับ ผม 550 บาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเนาะนี่นะครับ ลองชมกันได้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับ พร้อมห้อยขึ้นคอบูชาเลยนะครับเนาะพี่ๆท่านได้ไปแล้วนะครับ สามารถนำห้อยขึ้นคอบูชาได้เลยนะครับ ผมสวยเดิมมากเลยนะครับ ผมในรายการทุกรายการนี้เลยนะครับ ผมใน EP นี้นะครับเนาะนี่นะผมหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆลองชมกันได้เลยนะครับเนาะหากชมแล้วชอบใจนะครับ ผมสามารถทักมาสอบถามขอรู้ภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ พี่ๆจะได้รับพาตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ 100% เลยนะครับเนาะนี่นะครับ ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมพี่ๆได้รับพาภายใน 2-3 วันทำการของไปรษณีย์นะครับ ต่อมานะผมเป็นรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 นี้เป็นพระไม่ทราบที่นะครับ ผมนี่ครับผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ พี่ๆท่านได้ทราบข้อมูลนะครับ ผม ก็คอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะครับ ผมจะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะนี่นะครับจะอยู่ในพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ใน EP นี้นะครับผมเปิดใน ราคาเดียวนะครับ 550 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับเนาะ รายการ นี้เป็นรายการพิเศษนะครับผมต่อมานะผมเป็นรายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 8 นี่จะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับ ผมเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับเนาะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่ 8 นะครับ ผมพระปิดตายันยุ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมมากเลยนะครับ ผมพี่ๆสามารถทักมาสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ผมใน LINE แอดนะครับ 174OIPTQ นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9 นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับนี่นะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเลี่ยม เปิดผิวนะครับเนาะเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ พี่ๆลองชมกันดูก่อนได้เลยนะครับ ผมผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ผมพี่ๆท่านใดชอบความเก่าความเดิมนะครับเหรียญนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะสำหรับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ผมในรายการที่ 9 นี้นะครับ สวยมากเลยนะครับพี่ๆ EP นี้สวยทุกองค์เลยนะครับพี่ๆไม่ควรพลาดเลยนะครับ ชอบองค์ไหนสามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 10 นะครับ รายการที่ 10 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ผมจะมีเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับ ผมนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ผมวัดโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผม สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลังหนุมานนะครับนี่นะครับผมหลังหนุมานนะครับผมสวยมากเลยนะครับผมลองชมกันก่อนได้เลยนะครับปี 2521 นะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลังหนุมานนะครับสวยมากเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่ 10 นี้นะครับผมสวยเลยนะครับสะท้อนแสงไฟวิบวับเลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 11 นะครับรายการที่ 11 นี้จะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมรุ่นปลดหนี้นะครับเนาะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับเจ้าของบ้านนี้นะครับแกเก็บพระไว้อย่างดีเลยนะครับเนาะองค์ไหนที่แกชอบหรือว่าแกบูชาไว้นะครับผมแกก็จะเลี่ยมเก็บผิวไว้แล้วก็เก็บไว้เลยนะครับนี่นะครับสวยมากเลยนะครับผมในรายการที่ 11 นี้นะครับผมเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้นะครับสวยมากเลยนะครับเนาะนี่นะครับผมราคานี้นะครับผมไม่แพงเลยนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆชมแล้วเข้าตาองค์ไหนนะครับผมก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับ174OIPTQ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะแจ้งปิดก่อนผมก็ปิดให้พี่ๆคนนั้นเลยนะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดแจ้งปิดรายการนี้รายการนั้นไว้ก่อนนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 12 นะครับรายการที่ 12 นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโฆสิตารามนะครับนี่นะครับผมแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญกลมนะครับนี่ครับผมผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสวยมากเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ 12 นะครับนี่นะครับผมทุกองค์ใน EP นี้นะครับผมเปิดในราคาเท่ากันเลยนะครับผมในราคา 550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาเท่ากันเลยนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดชอบหรือว่าสนใจเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถทักมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นพระปิดตานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับเนาะหากพี่ๆได้ทราบข้อมูลนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณสำหรับข้อมูลที่พี่ๆกรุณาบอกผมเป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการที่ 13 นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 14 นะครับรายการที่ 14 นี้จะเป็นพระปิดตาอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมพร้อมห้อยขึ้นคอบูชาหรือว่าเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับเนาะนี่นะครับใน EP นี้ผมก็ในรายการนี้นะครับผมก็ไม่ทราบหลวงพ่อเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับพระปิดตาองค์นี้สวยมากเลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับเนาะสวยมากเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ 14 นี้นะครับผมต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 15 นะครับรายการที่ 15 นี้เป็นเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยนะครับผมไตรมาส59 นะครับเหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนาะนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับพี่ๆลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับเหรียญนี้สวยมากเลยนะครับเนาะนี่นะครับผมเหรียญไตรมาส59หลวงพ่อรวยนะครับสวยมากเลยนะครับผมนี่นะครับผมหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ พี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับตอกโค้ดนะครับผมหมายเลข708นะครับนี่นะครับ สำหรับรายการที่15นี้นะครับผม นี่นะครับผมเหรียญไตรมาสหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่16นะครับรายการที่16จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับสวยมากเลยนะเหรียญนี้ผิวเดิมๆเลยนะครับเนาะอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่นะครับผมดังโด่งๆเลยนะครับผมสวยมากเลยนะครับผมนี่ก็จะต่อโค้ดไว้ด้วยนะครับผม นี่นะครับพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับเลข533หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับ พี่ๆท่านใด ชมแล้วชอบองค์ไหนนะครับผมหรือว่าอยากจองหรือว่าอยากสอบถามองค์ไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับเนาะใน LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงนะครับผมในเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่17นะครับรายการที่17นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเนาะนี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมปี2518นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ สวยมากเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมคัดมาอย่างดีแล้วนะครับผมพระสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผมปีลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับ สำหรับรายการที่17นี้นะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมบักโกนะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะต่อมานะครับเป็นรายการที่18นะครับรายการที่18นี้จะเป็น เหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับผมนี่นะครับผมเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับผมเหรียญนี้ก็สวยนะครับผมสวยทุกองค์เลยนะครับใน EP นี้ผมอาจจะใช้คำว่าสวยเยอะไปหน่อยนะครับผมแต่พระสวยจริงๆเลยนะครับพี่ๆลองชมกันดูได้เลยนะครับผมนี่นะครับรายการที่18นี้นะครับผมเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับเนาะนี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับหากมีเสียงรบกวนประการใดนะครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่19นะครับรายการที่19จะเป็นพระสมเด็จนะครับเนาะพระสมเด็จนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่จะเป็นลงรักปิดทองไว้ด้วยนะครับเนาะนี่นะครับผมในรายการที่19นี้นะครับผมสวยมากเลยนะครับเนาะ ทุกองค์ใน EP นี้นะครับผมเปิดอยู่ในราคาเดียวเลยนะครับผมราคา550 บาทจะส่งฟรีนะครับผมเปิดในราคาเดียวเลยนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับผมอย่ารอช้านะครับสามารถทักมาสอบถามหรือมาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่20นะครับรายการที่20นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเหรียญนี้จะเป็นปี17นะครับนี่นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพร้อมห่วงเดิมเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปี2517นี้ก็นิยมเก็บกันนะครับผมพี่ๆอย่าพลาดเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับผม รายการที่20นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผมปี2517นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่21นะครับรายการที่21นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นปี 12 นะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี 12 เลยนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ลองชมกันได้เลยนะครับนี่นะครับผมปี 2512 นะครับสวยมากเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับผม นี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อคูณปี 2512 นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 22 นะครับรายการที่ 22 นี่จะเป็น สมเด็จแบกม่านหลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอันนี้จะเป็นหนุมานแบกแท่นนะครับเนาะนี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวแบบนี้เลยนะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนประการใดผมขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นรายการที่ 22 นะครับเนาะหลวงปู่ศุขแบกม่านนะครับผมหนุมานแบกแท่นนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 23 นะครับรายการที่ 23อ๋อนี่จะ EP นี้ก็จะมีมีดแล้วก็เบี้ยด้วยนะครับผมรายการที่ 23 ที่จะเป็นพระกุนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะพี่ๆท่านใดทราบนะครับผมรบกวนคอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะครับสวยมากเลยนะครับผมนี่นะครับ พี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับเนาะในรายการที่ 23 นี้นะครับทุกองค์ใน EP นี้นะครับผมเปิดอยู่ในราคาเดียวเลยครับผมราคา 550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดอยู่ในราคานี้ราคาเดียวเลยนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมหรือจะเป็นสแกน QR Code ตรงในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมก็จะนำมาใน LINE Official ของทางช่องนะครับผมชื่อช่องวัตถุมงคล4ทิศเลยนะครับอันนี้เป็นรายการที่ 24 นะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับเนาะสวยมากเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับพี่ๆลองชมดูได้เลยนะครับเป็นพระนอนแบบนี้เลยนะครับเนาะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรียกว่า พระอะไรนะครับพี่ๆได้ทราบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณสำหรับข้อมูลที่พี่ๆกรุณาให้ผมเป็นอย่างมากเลยนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับรายการที่ 24 นี้นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 25 นะครับรายการที่ 25 นี่จะเป็นพระกุเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ สวยเลยนะครับผมในองค์นี้นะครับเนาะนี่นะครับเนื้อก็จะแตกต่างจากในรายการที่ 23 นี่นะครับผมองค์นี้ก็จะมีสีทองแบบนี้นะครับ พี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจหรือว่าพระองค์ไหนเข้าตามพี่ๆนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับเนาะ หากพร้อมปิดผมก็จะปิดในรายการนั้นๆให้เลยนะครับผมก็จะจัดส่งให้ในภายในวันนั้นเลยนะครับเนาะนี่นะครับผมเนี่ยอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับชอบใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับ สามารถทักมาดูก่อนได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมในเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 26 นะครับรายการที่ 26 ที่เป็นหลวงพ่อปานะครับผมพระหลวงพ่อปานะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ทรงไก่นะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผม สวยมากเลยนะครับผมในรายการนี้นะครับ ใน EP นี้นะครับผมขอเปิดอยู่ในราคาเดียวเลยนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาเดียวเลยนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับองค์ไหนโดนใจพี่ๆองค์ไหนชอบใจนะครับก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นรายการที่27นะครับรายการที่27นี้จะเป็น ปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่นะครับปากกาหมอหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะนี่ครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับ สนใจสอบถามกันมาได้เลยนะครับเนาะอันนี้ผมไม่สามารถดึงออกมาทั้งฝักได้นะครับถ้าดึงมาทั้งฝักก็จะ อาจจะขัดต่อมาตรการชุมชนของใน YouTube นะครับเนาะนี่นะครับผมพี่ๆลองดูกันได้เลยนะครับหากอยากดูหรือว่าอยากชมภาพเต็มๆนะครับผมก็ทักมาใน LINE ได้เลยนะครับใน LINE แอดด้านล่างนี้นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับก็จะเขียนว่า LINE แอดนะครับผม 174OPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมในเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรายการที่28นะครับรายการที่28จะเป็นเบี้ยนะครับเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่ออะไรนะครับเป็นเบี้ยเชือกถักแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการที่28นะครับผมเบี้ยแก้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม หากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับ 174OAPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมในเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทางช่องวัตถุมงคลสิทธิของเรานะครับผมก็จะมีจัดส่ง2รูปแบบนะครับผมก็จะมีแบบจะส่ง EMS แบบด่วนพิเศษนะครับผมแล้วก็เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านใดสะดวกแบบไหนนะครับผมสามารถแจ้งมาที่ผมได้เลยนะครับผม ก็จะจัดส่งให้เป็นแบบนั้นเลยนะครับเนาะสำหรับ EP นี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้ EP หน้าผมจะนำพระเครื่องสวยๆเครื่องรางสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆกันอีกนะครับเนาะเนื่องจาก EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับผมก็จะขออนุญาตไปไวนิดนึงนะครับผมในรายการแต่ละรายการนะครับหากผิดพลาดประการใดใน EP นี้นะครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลสีที่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ